กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ในฐานะหน่วยงานหลักที่มีพันธกิจในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว และมีภารกิจในการพัฒนามาตรการกลไก และสนับสนุนทางวิชาการเพื่อความเป็นปึกแผ่นของครอบครัว จึงได้ริเริ่มกิจกรรมการประกวดผลงานวิจัย และวิทยานิพนธ์ด้านครอบครัว โดยพิจารณาเห็นว่าปัจจุบันมีงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ด้านครอบครัวในสถาบันการศึกษามากมาย ที่สมควรได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณะ และสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อการแก้ไขปัญหาครอบครัวอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในระดับปัจเจก และระดับนโยบาย นอกจากนี้ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวยังต้องการส่งเสริม และสนับสนุนนักวิชาการและนักศึกษาที่มีความสนใจด้านครอบครัว ให้ผลิตผลงานวิชาการด้านครอบครัวที่มีคุณภาพ ผ่านกรอบแนวคิดที่หลากหลาย ด้วยเหตุนี้ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว จึงได้กำหนดให้มีการประกวดผลงานวิจัย และวิทยานิพนธ์ดีเด่นด้านครอบครัว โดยแบ่งประเภทรางวัลเป็น 3 ประเภทได้แก่ ประเภทผลงานวิจัยด้านครอบครัว ผลงานวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก และผลงานวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโท แต่ละประเภทกำหนดรางวัลเป็น 3 ระดับได้แก่ ระดับดีเด่น ดี และชมเชย ซึ่งกิจกรรมการประกวดดังกล่าว ได้รับความกรุณาจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัย ร่วมพิจารณากลั่นกรองเพื่อให้ได้ผลงานวิชาการที่มีคุณภาพเหมาะกับรางวัล โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ได้จัดให้มีการคัดเลือก และมอบรางวัลผลงานวิจัย และวิทยานิพนธ์ดีเด่นด้านครอบครัวขึ้นครั้งแรก ในการประชุมวิชาการด้านครอบครัวระดับชาติ ประจำปี 2556 และจัดอย่างต่อเนื่องเป็นต้นมา และในปีนี้ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ได้จัดการประกวดผลงานวิจัย และวิทยานิพนธ์ดีเด่นด้านครอบครัวขึ้นเป็นครั้งที่ 4 โดยยังคงเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมการจัดทำผลงานวิชาการด้านครอบครัวที่มีคุณภาพ และเป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาและพัฒนาครอบครัว 2. เพื่อยกย่องและประกาศเกียรติคุณให้แก่นักวิจัย นิสิต และนักศึกษาที่มีผลงานวิชาการด้านครอบครัวที่มีคุณภาพ 3. เพื่อเผยแพร่และนำผลงานที่ได้รับรางวัลมาใช้ประโยชน์ต่อการทำงานด้านครอบครัวทุกระดับ โดยผลการประกวดผลงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ดีเด่นด้านครอบครัว ประจำปี 2559 มีดังต่อไปนี้ ประเภทผลงานวิทยานิพนธ์ ปริญญาเอกระดับดี ได้แก่ ดร.วัชรี ด่านกุล จากผลงานวิจัยเรื่อง การแลกเปลี่ยนระหว่างสมาชิกต่างรุ่นในครอบครัวต่อความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุ กรณีศึกษาตำบลไหล่น่าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน จบการศึกษาชั้นสูงสุด ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาประชากรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำที่ภาควิชาการพยาบาลมารดาทารก และการผดุงครรภ์ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ องครักษ์ ผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารระดับชาติและนานาชาติ 1. การแลกเปลี่ยนและความเป็นปึกแผ่นระหว่างสมาชิกต่างรุ่นในครอบครัว กับความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุไทย วารสารประชากรปีที่ 31 ฉบับที่ 1 มีนาคม 2558 ผู้ร่วมวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปัฐพร สุคนธมาน รองศาสตราจารย์ ดร.วิพันธ์ ประจวบเหมาะ อาจารย์ ดร.รัชนก คชานุบาล ศาสตราจารย์ ดร.ประโมท ประสาทกุล 2. การแลกเปลี่ยนด้านเศรษฐกิจและการช่วยเหลือระหว่างผู้สูงอายุกับบุตร ต่อความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุ ในตำบลไหล่น่าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน วารสารสุโขทัยธรรมาธิราช ปีที่ 28 ฉบับที่ มกราคมถึงมิถุนายน 2558 ผลงานวิจัยที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ 1. ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการมีส่วนร่วมทางการเมืองของเยาวชน อายุ 18-20 ปี อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา 2. การแลกเปลี่ยนและความเป็นปึกแผ่นระหว่างสมาชิกต่างรุ่นในครอบครัวกับความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุไทย การแลกเปลี่ยนด้านเศรษฐกิจและการช่วยเหลือระหว่างผู้สูงอายุกับบุตรต่อความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุในตำบลไหล่น่าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน คณะกรรมการพิจารณาเห็นว่าหัวข้องานวิจัยนี้มีความริเริ่มในการเลือกปัญหา กรอบแนวคิดสำหรับการวิจัยเป็นระบบพอสมควร มีการเปรียบเทียบผลการวิเคราะห์ระดับท้องถิ่นและระดับชาติชัดเจน สามารถนำไปใช้เป็นฐานกำหนดนโยบายงานในระดับท้องถิ่นได้ ประเภทผลงานวิทยานิพนธ์ ปริญญาเอกระดับชมเชย ได้แก่ ดร.วรรณลักษณ์ เมียนเกิด จากผลงานวิจัยเรื่อง การปฏิบัติการดูแล และคุณค่าทางจริยธรรมในการดูแลผู้สูงอายุของผู้ดูแล ตำบลบางสีทอง จังหวัดนนทบุรี งานวิจัยที่ผ่านมามีมากมาย อาทิ ระบบการดูแลทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุ การศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดทำโครงการทดลองการจัดบริการสำหรับผู้สูงอายุในชุมชนเป็นต้น รางวัลที่เคยได้รับ รางวัลเชิดชูเกียรติผู้สร้างชื่อเสียงให้แก่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้านการวิจัย ประจำปี 2550 ผลงานวิจัยดีเด่นสาขาสังคมศาสตร์ ภายใต้ชุดโครงการระบบการดูแลระยะยาวในครอบครัวสำหรับผู้สูงอายุ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาแห่งคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะกรรมการพิจารณาเห็นว่างานวิจัยชิ้นนี้จุดเด่นเน้นเรื่องจริยธรรม เป็นการเปิดประเด็นใหม่ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ วันนี้พวกเราก็คงไม่ได้ทราบถึงปัญหา และวิธีแก้ไขที่มีเพิ่มขึ้นทุกวันในสังคมปัจจุบัน หากไม่มีบุคลากรผู้ทุ่มเททำผลงานวิจัย เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนต่อไป